สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้พามาเที่ยวชมบรรยากาศห้างสรรพสินค้ากันจ้า ที่จันทบุรีนี่ละจ้า มาเที่ยวห้างแบบฉบับของจินดาพร Waa's Mum จ้า ชมบรรยากาศจ้ะ บรรยากาศของของห้างอะจ้ะ ถ่ายตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยจ้ะ เพราะว่า เอาแต่บรรยากาศพอจ้ะ ถ่ายติดผู้คนมากนักก็นะ ก็แบบฉบับ ยุคใหม่เที่ยวห้าง เที่ยวห้างแบบยุคใหม่จ้ะทุกคน ถ่ายมุมต่างๆจ้ะ ต้นไม้ก็อดจะถ่ายไม่ได้จ้ะ สวย เดินจ้ะ ก็จะมีที่นั่งพักของ ของคนนะนะ ที่ว่า เดินไปเดินมาเมื่อยก็มานั่งพัก ถ้าถ่ายเต็มแบบ นั่นน่าจะสวยมากเลยจ้ะ ห้างจันทบุรีนี่นะจ้ะ ด้านล่างก็จะเป็นขายของกินนะจ๊ะ ชมบรรยากาศห้างจ้า ดูของสวยๆงามๆ ต้นไม้ ต้นไม้แล้วก็ <laughs> นู่นนะจ๊ะ ข้างบน ข้างบนหลังคานู่นนะจ๊ะ พาเที่ยวห้างเดินตากแอร์เย็นๆจ้ะทุกคน ก็จะมี ไม้นะ ไม้ตกแต่งไว้สวยๆจ้ะ ห้างนี้จะใหญ่มากเลย ป้าเดิน ขานั่นเลยจ้ะ นี่ก็เป็น อ่า เป็นบริเวณด้านล่างอะจ้ะ บรรยากาศก็ดีจ้ะ ด้าน อ่า ด้านนอกเนี่ยจ้ะ เดินลงมาชม บรรยากาศเนี่ยละจ้ะ เขาก็จัดไว้สวยงามเนาะ มุมนี้ก็จะถ่ายด้านบนจ้ะ ก็จะเห็นวิวภูเขาของจันทบุรีอะจ้ะ ก็จะมีลำคลอง บรรยากาศก็ดีจ้าทุกคน เที่ยวแบบดูบรรยากาศจ้ะ บรรยากาศห้าง เนี่ยก็ลงบันไดมาจ้ะ ก็ถ่ายกับถ่ายบันไดนี่ละจ้ะ มีต้นไม้สวยๆนั่นละจ้า ด้านล่างนี้ก็จะมีน้ำพุจ้ะ น้ำพุสวยๆ ชมบรรยากาศกันจ้า เนี่ยจ้ะ เขาก็ได้มี ต้นไม้นานาชนิดอะจ้ะ ปลูกตกแต่งเอาไว้ก็สวยเนาะ บริเวณด้านล่างของ ของห้างจ้ะ ห้างที่จันทร์นี่ละจ้ะ เดินเล่นชมบรรยากาศห้างสรรพสินค้า ตรงนี้ก็จะสวยจ้า ก็มองเห็นวิวด้านหลัง ชมบรรยากาศห้างของจันทบุรีจ้ะ นี่ละจ้า จะมีสนามเด็กเล่นอยู่บ้าง เห็นมีเด็กมาเล่นนะนะ ก็ครอบครัวก็จะพา ลูกๆหลานๆมาเล่น ตรงสนามเด็กเล่นนะจ๊ะ ตรงนี้อ่าไม่ใช่นะอีกที่หนึ่งจ้ะ ใกล้ๆกันนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุจ้ะ สวยๆ เย็นสดชื่น ก็เดินขึ้นมาข้างบนอีกจ้ะ มาดูผลไม้นิดๆหน่อยๆจ้า มังคุด ลองกอง ถ่ายนิดๆหน่อยๆจ้ะ ก็มีของขายมากเลย ก็นี่ทุเรียนจ้ะ ทุเรียนก็ ไซส์เขาใกล้เคียงกันนะ พูดถึงว่า อ่า บนห้างเนี่ยเขาพามาขายเขาก็จะเอาแบบ ไซส์เท่าๆกันนะจ๊ะ น่าจะผลไม้ต่างๆ ป้าก็ถ่ายมาแบบนิดๆหน่อยๆจ้ะ เพราะว่ามาเดินเที่ยวห้าง มาเดินเที่ยวห้าง อ่า ตากแอร์เย็นๆกันจ้า ขอขอบพระคุณนะคะทุกคน